สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Cooking and Grill with Alex นะครับ วันนี้พาท่านมาทำปลาอูระนะครับ หรือปลาหัวใจนะครับ ทอดราดพริกกัน นี่ฝนตกมากข้างนอกนะครับ กลัวลมเอาไปแล้วเมื่อกี้พังไปแล้วนะครับ ก็ต้องกลับเข้ามาทำในคิทเช่นนะครับ นี่สดมากนะครับ ตาดำ ตาดำกริบเลย นี่ปลาดักลอบนะครับเนี่ย ปลาดักลอบ นี่ขึ้นมาสดๆเป็นๆแต่ตอนนี้มันตายแล้วล่ะ นะครับ นี่เดี๋ยววันนี้เราทำเมนู ทอดราดพริกกันนะครับนี่เป็นปลาพื้นบ้านนะครับ ชาวประมงเข้าไปดักลอบดักอะไรนะครับ ลอบก็อยู่คล้ายๆกับ กรงอ่ะเหมือนกรงอ่ะรู้จักกรงนะครับ ลอบเขาเรียกลอบนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำกันเลยครับ นี่ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยประมาณเกือบสองกิโลตัวนี้นะครับสดดิ้งๆเลย เดี๋ยวเราทำทอดราดพริกกันวันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งของ Cooking and Grill นะครับ with Alex นี่เราพยายาม เปลี่ยนแปลงเมนูอยู่เรื่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ท่านได้เบื่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยว นี่ครับเราก็จัดการแสกปลาเลยครับ ปลานี้เราทำได้หลายอย่างนะครับอย่างแกงส้มแกงอะไรนี่ก็สุดยอดนะครับหรือจะเป็นทอดกระเทียม พริกไทยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ทำกระเทียมพริกไทยทำเป็นราดพริกเลย นี่ครับ นี่แสกเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันมากปลานี้นะครับถ้าแกงส้มแกงอะไรสุดยอด เดี๋ยวเราไม่ทำแกงส้มนะครับ ทำเป็นราดพริกวันนี้ทอดราดพริกเลย ตัวใหญ่มาก อืม โอเคเดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับล้างแล้วก็แสกกันเรียบร้อยก็ ผ่าท้องผ่าอะไรเดี๋ยวเราก็ทาเกลือสักนิดสักหน่อยนะครับ เวลาเราทำซอสของราดพริกจะได้ไม่ต้อง ใส่เกลือเยอะเราแป้งมันลงโรยนิดหน่อยนะครับกันติด นะครับจะได้ไม่ติดกระทะ นี่พอ ทำการทอดปลากันเลยจะได้ทำน้ำซอสมาราดต่อนะครับ เดี๋ยวเราทำการทอดกันเลยนะครับ ครับแล้วก็ใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะครับในน้ำมันกันกระทะ ติด นะครับนี่คน ให้เกลือละลาย นี่การเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เลยครับ ตัวใหญ่มากล้นกระทะเลย นี่ ครับเราต้องเปลี่ยนกระทะนะครับ กระทะตัวใหญ่เปลี่ยนเป็น อันนี้เลย ตัวใหญ่มาก นี่ครับสับกระทะใหญ่กันเลย เราก็มาจัดการทำน้ำซอสกันเลยครับ ปลากำลังทอดอยู่ นี่พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน ผัดรวมกันเลย ครับนี่ก็เรากลับด้านแล้วนะครับนี่กำลังจะสุกแล้ว เดี๋ยวได้ราดน้ำกันวันนี้ทำปลาอูระทอดราดพริกนะครับ ไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Cooking and Grill with Alex นะครับ วันนี้พาท่านมาทำ ปลาอูระราดพริกกัน ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวได้ทำน้ำกันต่อนะครับน้ำซอส ครับ ปลาก็สุกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำน้ำจะทำน้ำราดพริกนะครับ สวยมากเลยตัวใหญ่นี่ถาดนี้ใหญ่เต็มพอดี ครับเราก็มาจัดการทำน้ำกันเลยนะครับนี่กระเทียมกับพริกขี้หนูนะครับ ลงไปผัดก่อน ตามด้วยซอสเลยครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำมันหอยนะครับ คนเลยครับ น้ำงวด กำลังดีเลย น้ำมะขามเปียกนะครับ เพิ่มรสจี๊ดจ๊าดหน่อย อ่ะเดี๋ยวชิมดู อืม อืมสุดยอด เนียบ อืม เดี๋ยวเราก็เอา ผักชีโรยเลย นะครับ เสร็จ เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งเมนู สุดยอดเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่มากวันนี้ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู ปลาอูระ ราดพริกนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ